แล้วกูอยู่กับเสียงดนตรีมาเนิ่นนานแล้ววันนี้ กูร้องเพลงแบบระดับอาจารย์ แค่ดนตรีมา นี่กูแรปสดให้มึงฟังกันแล้วกัน ดูดิวันนี้เป็นเพลงหรือเปล่า แล้ววันนี้มันต่างจากเมื่อวาน กูร้องเพลงมาเนิ่นนาน วันนี้กูเป็นระดับอาจารย์ จะมาร้อง จะมาเล่าเรื่องราวที่เคยผ่านให้มึงฟังกับดนตรีนี้ ไม่เคยฟังมาก่อน แต่กูพูดไปตามท่วงทำนอง ให้มึงรู้ว่ากูแค่ไหนล่ะ ไอ้น้อง มึงฟังดูว่ากูจะเล่าไปเป็นเพลงได้ยังไง ความรู้สึกกูบรรเลงเอง กูผ่านอะไรมาก็เล่าไป ใช้ความรู้สึกใช้ใจ ใช้ไมค์ อ่ะ เรื่องราวที่ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่กูเล่าออกไป ถ้ามันไม่ใช่เรื่องมึงก็ไม่เป็นไร มึงก็อาจจะไม่เศร้าไม่เร้าใจ แต่มันเป็นชีวิตของกูให้มึงรู้เอาไว้ เพลงอ่ะ ถ้ามันเล่าเรื่องของตัวเอง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเองมึงขำได้เว้ย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของตัวมึงเองนะ มึงขำไม่ออก เข้าใจปะ เพลงตลก เพลงสนุก เพลงคึกคะนอง จะลูกทุ่งสากลอะไรกูก็ร้อง ร้อง ร้องไป ร้องมา แม่งไม่เป็นเพลงไม่เข้าท่าไม่ดีแหละนะ มึงอาจจะเคยได้ยินผลงานเพลงกูไปหลายเพลงที่กูบรรเลงเอง แม่งบ้าบอคอแตก บางทีก็ทะลุรั่วไปเอง ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ เพราะกูลองร้องดู กูเป็นครูสอนตัวเอง เข้าใจไหม กูบรรเลงให้มึงฟัง คิดเอาเองว่าวันนี้กูทำได้ กูร้องได้อะ มันใช่เพลงหรือเปล่าอะ แม่งไม่ง่ายนะเว้ย จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี วันนี้น้องพี่ตามหลังมาสิ เชื่ออาจารย์สิ แล้วมึงถึงจะได้ดีบทเรียนครั้งนี้ กู มึงไม่ต้องจ่ายอะ กูสอนมึงฟรีๆ ขอให้มึงแค่ศรัทธาในตัวกู ให้มึงเชื่อกู มึงตามมา แล้วมึงเรียนฟรี เข้าใจไหม มึงจะไม่เจ็บ มึงไม่ต้องจ่ายค่าบทเรียนครั้งนี้หรอก มันมีอีกหลายเรื่องราวที่กูจะบอก ที่กูจะสอน มึงไม่ต้องเถียง มึงไม่ต้องย้อนสอน ไอ้สัตว์ เข้าใจปะ กูเป็นครู เดี๋ยวกูปักหัวมึงด้วยลูกธนู มึงจะรู้ มึงอยากเก่ง มึงอยากรู้ มึงก็มองดู มึงก็ฟังดิ ไม่ใช่มาเถียงครูไอ้สัตว์ กูจะบอกว่ามันจะไปยังไง กูเคยอยู่จุดที่สูงที่สุดมาแล้ว แล้วกูรู้ว่ามันขึ้นไปยังไง กูรู้ทางขึ้นนะ มึงเข้าใจไหม เดี๋ยวกูขึ้นใหม่ อีกไม่นานหรอก คอยดูมันถึงวันของกู วันนี้ไม่เป็นไร กูแย่ ใครจะข้ามก็ข้ามไปก่อนเลยไป กูมาจากศูนย์ วันนี้กูติดลบ กูมาจากติดลบ วันนี้หมดก็ไม่เป็นไร ไอสัตว์พวกจังไร ให้รู้ไว้ว่ากูไม่เหลือ กูก็เหนือกว่ามึง เพราะกูมีใจที่เข้มแข็งกว่า ไม่ยอมให้อะไรมาครอบงำกูทั้งนั้นนะ แป๊บเดียวกูก็เหลือกว่าแล้ว เข้าใจปะ เดี๋ยวมึงดูกูแล้วกัน แล้ววันนั้นน่ะ มึงจะไม่มีบท เข้าใจปะ